วันนี้จะพาทุกคนมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ที่วัดเกาะหลักกันครับ ที่แรกพระวิหารหลวงพ่อเปี่ยม สักการะองค์รูปหล่อหลวงพ่อเปี่ยม เกจิชื่อดังของเมืองประจวบ ภายในพระวิหารยังมีไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ให้เพื่อนๆได้ไหว้ขอพรด้วยนะ ที่ต่อมาด้านข้างพระวิหารมีท้าวเวสสุวรรณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมาย ให้เพื่อนๆได้สักการะกัน บอกเลยสายมูห้ามพลาด และที่สำคัญไม่ควรพลาด ด้านในวัดเกาะหลัก ยังมีหลวงพ่อเปี่ยมองค์ใหญ่ที่สุดในไทย ให้เพื่อนๆได้กราบสักการะขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคล ถ้ามาเมืองสามอ่าว อย่าลืมแวะมาเที่ยวเกาะหลักกันนะ และมาเที่ยวประจวบกันนะ